Mechanic โคตรเพชฌฆาตแค้นมหากาพย์ อาร์เธอร์บีชอปครับเขาก็คือมือสังหารผู้เก่งกาจที่มีพรสวรรค์อันโดดเด่นในการกำจัดเป้าหมายครับและก็ขึ้นชื่อว่างานไหนๆที่เขารับมานั้นงานจะต้องออกมาดูสมบูรณ์แบบตามฉบับมืออาชีพครับและด้วยความเบื่อหน่ายในอาชีพนักฆ่าพี่แกก็เลยอยากจะกลับไปใช้ชีวิตที่สงบสุขอีกครั้งครับเขาเนี่ยก็เลยจัดฉากให้ตัวเองนั้นเสียชีวิตเพื่อที่จะหลีกหนีจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายภายใต้ชื่อปลอมอยู่ที่เมืองริโอเดจาเนโรครับและในบ่ายวันหนึ่งเนี่ยในขณะที่อาเธอร์กำลังนั่งชิลอยู่ที่ร้านอาหารหรูเรเน่เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครับแล้วก็พร้อมหลักฐานที่ชี้ตัวตนที่แท้จริงของเขาซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นตัวแทนของบุคคลทรงอำนาจที่ต้องการว่าจ้างให้อาเธอร์นั้นกำจัดศัตรูให้สามคนโดยการฆ่านี้จะต้องทำให้มันดูเหมือนกับอุบัติเหตุและถ้าหากว่าอาเธอร์ปฏิเสธครับนายใหญ่ของเธอเนี่ยก็จะประกาศให้เหล่าอาชญากรทราบครับว่าอาเธอร์นั้นยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าอาเธอร์นี้ก็ปฏิเสธครับก่อนที่เขานั้นจะหลบหนีไปซึ่งลูกน้องของเรนาเนี่ยก็กรูเข้าใส่เขาทันทีพี่แกก็เลยจัดการกระโดดขึ้นไปบนหลังคาของรถไฟเพื่อที่จะหนีพวกของเรเน่แต่ถ้าว่าเธอกับลูกน้องเนี่ยก็ได้ตามขึ้นมาครับแล้วก็พยายามจะยิงใส่อาเธอร์นั่นก็เลยทำให้อาเธอร์ตัดสินใจเอาวะโดดไปเกาะร่มหนีดีกว่าสู้ไปไม่ไหวหรอกตอนนี้พอหนีออกจากพวกนั้นมาได้ครับอาเธอร์เนี่ยก็ได้กลับไปที่เรือที่เขาอาศัยอยู่แต่พอกลับเข้าไปเนี่ยก็มีชายแปลกหน้านะที่กำลังตรวจสอบเรือของเขาอยู่พี่แกที่เห็นแบบนั้นครับก็เลยใช้รีโมทจุดชนวนระเบิดที่ติดตั้งเอาไว้ฉุกเฉินแล้วก็ทำลายเรือจนพวกนั้นนั่นแหลกกระจุยจากนั้นเขาก็ได้ไปที่ตู้คอนเทนเนอร์ที่ซ่อนอุปกรณ์ต่างๆเอาไว้ก่อนที่จะเผาเอกสารเกี่ยวกับเขาทั้งหมดเพื่อที่จะสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่นั่นเองครับในเวลาต่อมาครับอาเธอร์ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทยครับซึ่งก็ได้ไปพักกับเพื่อนของเขาซึ่งเธอก็คือเมย์หลังจากนั้นเขาก็เริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเรเน่และก็มารู้ทีหลังครับว่าเธอนั้นทำงานให้กับเครนเครนเนี่ยก็เป็นอาชญากรที่อันตรายที่สุดที่เขารู้จักเป็นอย่างดีในเช้าวันต่อมาครับจีเน่เนี่ยก็ได้โผล่มาที่บ้านของเมย์ครับเพื่อขออุปกรณ์ปฐมพยาบาลและในจังหวะนั้นครับเมย์ก็สังเกตเห็นรอยฟกช้ำตามตัวของจีน่าครับก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นให้เธอช่วยอะไรหรือเปล่าซึ่งจีน่าก็ปฏิเสธนะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยเมย์ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากเรือลำหนึ่งครับและก็เห็นแฟรงค์นั้นทำร้ายจีน่าอย่างรุนแรงเมย์ที่ทนแบบนั้นไม่ได้ครับจึงไปขอความช่วยเหลือจากอาเธอร์ให้ช่วยจัดการทีอาเธอร์เนี่ยก็พยายามเข้าไปไกล่เกลี่ยนะแต่ว่าแฟรงค์เนี่ยก็เข้าโจมตีเขาซึ่งเขาเนี่ยก็สู้กลับทันทีและในขณะที่แฟรงค์ล้มลงเนี่ยหัวของเขาก็ได้กระแทกกับพื้นจนตุยคาที่ในขณะเดียวกันครับอาเธอร์ก็มองหาบางอย่างรอบๆนะจนเขานั้นพบกับปืนพร้อมกับหนังสือเดินทางของจีน่าและก็ยังมีโทรศัพท์ของเขาที่อยู่ในนั้นด้วยพี่แกเนี่ยก็รู้ได้ความจริงครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีน่าก็คือนางนกต่อที่ผู้ว่าจ้างปริศนาส่งมาล่อซื้อเขา จากนั้นพี่แกก็เลยไปเค้นถามความจริงกับจีน่าครับจนเธอนั้นยอมรับสารภาพครับว่าเครนเป็นคนส่งเธอมาจีน่าเนี่ยเธอเคยเป็นสมาชิกกลุ่มการกุศลที่ให้ความช่วยเหลือในกัมพูชาเธอก็เคยดูแลที่พักพิงสำหรับเหยื่อการค้ามนุษย์เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีเจ้าหน้าที่หายตัวไปครับและก็สองวันต่อมาก็พบศพเธออยู่หน้าประตูซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกมันก็หันมาขู่เธอครับถ้าเธอไม่ทำตามที่พวกมันสั่งเด็กๆทุกคนนั้นก็จะต้องตายต่อมาครับอาเธอร์เนี่ยก็ได้สังเกตเห็นเรือลำหนึ่งนะซึ่งคนบนเรือเนี่ยก็กำลังมองมาที่พวกเขาซึ่งก็น่าจะเป็นในพวกของเครนที่ส่งมาดูความเคลื่อนไหวนั่นแหละอาเธอร์ก็เลยเดินจูงมือจีน่าครับเพื่อให้พวกมันคิดว่าภารกิจของเธอนั้นกำลังเป็นไปได้สวยแล้วก็ในช่วงเย็นวันนั้นครับจีน่าเนี่ยก็ได้ขอโทษที่ทำให้เขานั้นเดือดร้อนสิ่งพี่แกเนี่ยก็บอกว่าเข้าใจนะและเขาเองก็เคยเป็นเด็กกำพร้ามาก่อนเขานะถูกขายให้กับแก๊งมาเฟียที่ฝึกเด็กให้เป็นทหารและเครนเองก็เคยอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกันในขณะที่อาเธอร์หนีออกมาได้ครับแต่ว่าเครนนั้นกลับหนีออกมาไม่ได้และนี่ก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เครนนั้นต้องการแก้แค้นพอเล่าไปเล่ามาครับก็ดูเหมือนว่าบรรยากาศนั้นค่อนข้างที่จะเป็นใจครับจู่ๆครับทั้งคู่เนี่ยก็สบตากันครับจากนั้นก็ไม่เหลือครับโซเดมาคอมอย่างเมามันในเช้าวันต่อมาครับอาเธอร์เนี่ยก็ได้ให้สัญญากับเธอนะว่าเขาน่ะจะจัดการวางแผนทุกอย่างเพื่อให้เธอนั้นหนีไปโดยไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆเป็นไงล่ะโคตรจะพระเอกเลยเพราะว่าเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะฆ่าใครตามที่เครนสั่งแต่ว่าคนที่เขาอยากฆ่าเนี่ยก็คือไอ้เครนนั่นเองครับ และในวันต่อมาครับตำรวจกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ได้มาตรวจที่ชายหาดนะซึ่งทันทีที่ได้เห็นจีน่าเนี่ยพวกเขาก็จำได้ครับว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นมือขวาของเครนอาเธอก็ไม่รอช้าครับเข้าไปต่อสู้กับพวกมันทันทีแต่ว่าในขณะที่สู้กันอยู่นั้นครับพวกมันเนี่ยก็จับตัวจีน่าไปเป็นตัวต่อรองนั่นก็เลยทำให้อาเธอร์ไม่มีทางเลือกครับก็เลยยอมตกลงนัดพบกับเครนซึ่งต่อมาครับเครนเนี่ยก็ได้เสนอครับว่ามึงอ่ะต้องฆ่าคนให้กูสามคนแล้วก็ให้มันดูเป็นอุบัติเหตุที่สุดเป้าหมายคนแรกก็คือคริวคริวเนี่ยเขาเป็นพ่อค้าอาวุธชื่อดังอันดับต้นๆของแอฟริกาและตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่ในเรือนจำของมาเลเซียซึ่งอาเธอร์เนี่ยก็เลยจำยอมและก็เริ่มทำภารกิจออกเดินทางไปยังมาเลเซียทันทีครับก่อนที่เขานั้นจะเริ่มสำรวจเรือนจำและก็ได้รู้ครับว่ามันเนี่ยตั้งอยู่บนหน้าผาสูงและก็ล้อมรอบไปด้วยน้ำที่เต็มไปด้วยปลาฉลามครับให้ตายสิแบบนี้กูจะเข้าไปได้ไงวะงานแม่งโคตรจับอาเธอร์เนี่ยก็เริ่มมองหาวัตถุระเบิดครับที่ดัดแปลงเป็นหมากฝรั่งแล้วก็สเปรย์กันฉลามครับที่ใส่ไว้ในกระป๋องครีมกันแดดซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่แกก็ได้ปลอมตัวเป็นนักโทษอาชญากรครับแล้วก็เป็นแผนการที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้แหละในเรือนจำครับผู้คุมที่เข้ามาต้อนรับเนี่ยเขาก็ไม่ได้สังเกตเห็นพิรุธอะไรเกี่ยวกับอาเธอร์เลยนะเขาก็เลยอนุญาตให้อาเธอร์เก็บของเหล่านั้นไว้ได้พอเข้ามาได้ไม่นานครับอาเธอร์ก็ไม่รีรอครับเขาเนี่ยได้พูดคุยกับนักโทษคนอื่นๆครับเพื่อที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเป้าหมายของเขา คริวเนี่ยก็มีลูกน้องติดตามเขาตลอดเวลาครับแม้จะอยู่ในคุกเพราะว่าก็มีหลายคนครับที่ต้องการจะฆ่าเขาแม้ว่าจะถูกขังครับคริวเนี่ยก็ยังบริหารธุรกิจทั้งหมดของเขาจากที่นี่แถมเขาก็ยังเป็นหัวหน้าใหญ่ของคุกแห่งนี้อีกด้วยณจังหวะนั้นครับอาเธอร์ก็ได้นั่งดูนักโทษสองคนที่กำลังเปลี่ยนมีดกันและพอถึงช่วงพักเวลากลางวันครับพี่แกก็ตั้งใจจะชนเข้ากับพวกมันครับเพื่อที่จะแอบขโมยมีดเล่มนั้นไปในเวลาต่อมาครับหนึ่งในอดีตลูกน้องของครินเนี่ยมันก็แค้นคริวเป็นอย่างมากนะที่เคยทำไม่ดีกับมันเอาไว้และก็อยากจะฆ่าเพื่อล้างแค้นแต่ว่าอาเธอร์เนี่ยก็ได้เข้าไปขวางทางและก็ฆ่าเขาด้วยมีดนั่นก็เลยทำให้คริวนั้นประทับใจเป็นอย่างมากก็เลยชวนอาเธอร์ให้ไปกินข้าวเย็นเพื่อเป็นการตอบแทนครับซึ่งอาเธอร์ก็ได้บอกว่าได้สิแต่แกต้องให้ลูกน้องอยู่ข้างนอกในระหว่างที่เรากินเพราะฉันเนี่ยค่อนข้างชอบความเป็นส่วนตัวนะจากนั้นอาเธอร์ก็ได้ถูกพาตัวมาที่ห้องขังส่วนตัวของคริวคริวเนี่ยก็สังเกตเห็นฝีมืออันเก่งกาจของอาเธอร์ครับก็เลยเสนอให้เขานั้นมาร่วมงานด้วยแต่ทว่าทันทีที่เขาหันหลังให้ครับอาเธอร์เนี่ยก็กระโดดโจมตีครับก่อนที่จะฆ่าเขาด้วยการรัดคอจากนั้นเขาก็ได้ผสมยาพิษงูเห่าที่ใช้สำหรับทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างเข้ากับเครื่องดื่มครับซึ่งก็ทำให้ดูเหมือนว่าคริวนั้นได้ดื่มยาพิษเพื่อฆ่าตัวตายเอง